สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะ KoonBoss Channel ครับ วันนี้เราว่างจัดนะฮะอยู่กับแขกรับเชิญนะครับ คุณฮาร์ท Channel ครับ อ้าวฮัลโหลครับ คือเขายังไม่มีไมค์นะครับ คือตอนนี้ยังไม่มีไมค์คือ แต่เขาใช้หูฟังของโทรศัพท์อาจจะได้ยินนะครับ แต่เขาอาจจะพูดไม่ได้ครับ อีกสัก2-3คลิป เขาอาจจะมีไมค์แล้วอาจจะพูดได้แล้วก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะฮะ ก็ไม่ได้อัดกันนานเลยไอคลิปก่อนๆนะมันไอ้นี่ไง โดนล้างเครื่องอ่ะมันก็เลยไม่เหลือ world คราวนี้เราจะมาเล่นเอาจริงๆเลยละกันอ่ะ ตัดไม้ได้นะครับ แยกๆกันตัดไม้ครับ เดี๋ยวนะครับตัดไม้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอปรับห้องช็อกแป๊บหนึ่ง นะครับแป๊บหนึ่งนะ อ่ะมาต่อกันเลย ตัดไม้ก่อนนะ ก็คือกว่าเราจะมาลงโปรแกรมนะฮะ มันไอ้นี่ไงเลยหิวเลยเพราะว่าเราเพิ่งมาลงโปรแกรมนะโปรแกรมอัดคลิป Camtasia Studio 8นะครับ นึงนะ เดี๋ยวเราขอ เปิดเพลงเพื่อความมันหน่อยแล้วกันนะครับ นึงนะ โอเคนะครับ พี่อาร์ตเบาเสียงเกมหน่อยก็ได้นะครับเสียงเกมอ่ะมันดังไปนิดนึง เราก็เปิดซะดังเลย โอเค ตัดไม้ตัดได้ครับ คือ มันไม่มีอะไรพูดเลยนะ ครับ อันนี้เป็นการเอาชีวิตรอดโดยเฉพาะไม่มีการแจมนะครับเดี๋ยวเรา จะจบ ถ้าเกิดเราจบ การ survival ของการครั้งนี้เราจะมีให้แจมกันนะครับ โอเค อันนี้คือผมยังใช้ตัวเกมของ Attack on Titan กันอยู่นะก็ไม่ต้องสงสัยอะไรหรอกนะครับ คุณอาร์ตครับ ฮัลโหลคุณฮาร์ด เรามาทำบ้านกันดีกว่าเริ่มมาประกอบบ้านกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะมืดเอาสักก่อน อย่าเพิ่งใช้ไม้เด้เราทำบ้านถ้ำ คุณว่าเสียงเกมคุณดังนะ เบาหน่อยก็ได้ โอ้ยแล้วสิเราเจอของที่มันน่ากลัว โอเคครับเรา นี่คือเป็นเปิดเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ถ้าถามว่าตัวเกมเป็นตัวเกมอะไรเป็นตัวเกม Attack on Titan นะครับ มันก็เลยเป็นชื่อแพ็คแบบนี้นะฮะ แล้วก็มาขุดบ้านกันเลย ฝนเริ่มตกแล้วสิ เดี๋ยวรอดูนะฝนตกถ้าเกิดได้ยินเสียงฝนก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะฝนตกครับบ้านเราอยู่ใกล้กันเฉยๆแล้วก็เลยมาชวนกันอัดคลิปนะครับ โอเค ฝนตกใช่ไหมครับ ใช่ฝนตก แรงมากเลยนะครับ ผมอาจจะพูดเสียงดังก็ขออภัยหน่อยนะครับตอนนี้ผมก็ไม่ได้ยินอะไรเหมือนกันเลยก็ขอเสียงดังนะครับ โอเค จะตีทำไมเนี่ย อะไรไม่ไม้ พูดก็พูดให้มันเต็มคำสิผมไม่รู้จะเอาอะไรพูดว่าจะเอาไม้ก็ขอไม้หน่อยประมาณนี้ผมไม่ได้ยินเอ้ยไม่ใช่ มีแค่นี้แหละ ก็มันบอกว่ามีแค่นี้ อะไรวะ โอ้นี่กูไม่รู้ภาษาเลยใช่ไหมเนี่ย เราต้องรีบสร้างบ้านกันก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับผมขอปิดเพลงก่อนนะครับ โอเคครับ มากันต่อเลยนะฮะเพื่อไม่มีเสียงรบกวนเดี๋ยวเดเพลงสักครู่หนึ่งครับ ต่อไปแล้วก็ไปหาแกะกันก่อนนะฮะ ว่าครับมีอะไรเหรอครับ อาหาร อ๋ออันนั้นผมได้ไปแล้วอาหารน่ะ อ๋อหาอาหารอ๋ออย่างนี้ เรื่องอาหารเดี๋ยวคุณฮาร์ทจัดการได้ไหมครับ แกะฆ่าเลยฆ่าเลยแกะ มันจำเป็นนะจ๊ะ ไม่มีอะไรบ้างครับโอเค โอเคแล้วก็ เรารีบสร้างมาครับใกล้มืดแล้วครับมืดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมา อ้าวชิบหายกำเสียฟรีเลยลืมขอโทษนะครับ โอเค นี่เดี๋ยวเป็นเอาไว้ ดูซอมบี้ครับเดี๋ยวเป็นกระจก โอ้ ตอนนี้บ้านเรามืดมากครับ นี่มืดแล้วจริงๆด้วยครับ เดี๋ยวมาขยับไปกันก่อน มาจากสระ มาก็จะหมดแล้ว ประหยัดไม้ครับประหยัดไม้ ว่าไงครับได้ขนแกะมากี่อันครับคุณฮาร์ท โหลได้มากี่อันล่ะครับขนแกะ3 อันเองโอ้แย่มาก สรุปคืนนี้เราก็ต้องมาอดทนตายกันนะครับเพราะว่ามันมืดแล้ว มันยังมีมอสครับแต่นี่ผมเปิดเซิร์ฟไม่มอนะมันเลยไม่มีอะไรอันตรายนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงได้เลย ผมก็ไม่มีอะไรทำครับก็เลยมาอัดนะครับเหงาเหมือนกันนะครับก็เลยอยากจะมาอัดคลิปนี้กันนะครับ อ้าวคุณฮาร์ดมาขุดโคหน่อยแล้วโคอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยข้างบนอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้ตกใจเลย ไม่ต้องไปบนกระจกแล้วแม่งน่ากลัว น่ากลัวนะฮะ ทำอะไรของคุณ มันมีแค่ช็อตกัน อันนี้เราอาจจะลัดเกมไปหน่อยนะครับเพราะว่าเราก็จะขอใช้สูตรทั้งหมดนะฮะเราจะงัดสูตรมาเลย มันติดจริงๆด้วยว่าแล้ว อันนั้นไม่ต้องสงสัยนะครับ skin คุณกายมันไม่ใช่นะมันคือซอมบี้นะฮะ แย่ละเดี๋ยวเรา ขอเข้าบ้านก่อนละ มันมืดน่ากลัวหลอนหลอน นอนไม่บอกแหมไม่ลาไม่บอกไม่ลาออก เดี๋ยวเราจะมาขุดดูกันนะ เดี๋ยวเรามาทำตรงนี้เป็นฟาร์มกันนะ มันเป็นสูตรลัดนะคะไม่ต้องสงสัย คุณฮาร์ดมาช่วยหน่อยเร็วอย่าเพิ่งนอนนี่ โอเค ได้ผลนี่หว่า โอเคครับ เรียบร้อยแล้วทำกระแสน้ำไหลผ่านได้แล้ว เราจะได้ทำเป็นฟาร์มได้นะครับโดยที่ประหยัด พอแล้วอันนั้นเป็นถือว่าผมจะไม่ว่ากันนะครับเพราะว่า เราก็มือใหม่กันไม่ค่อยเก่งกันนะฮะ โอเค ช่างมันเถอะครับแต่ตอนนี้12 นาทีแล้วนะครับ เรา อาจจะไม่ผิดพลาดอะไรบ้างก็ขอให้ด้วยนะสำหรับคนที่ไม่ชอบใจอะไม่ชอบใจคลิปนี้กด ALTFC ได้เลยนะคะเพราะว่าเราไม่ว่ากัน ไม่ชอบไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราอาจจะยัง ทำไม่ถูกใจใครบางคนก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ไม่ชอบก็ ไม่ใช่ดิ ALTFC ได้เลยครับไม่เป็นไรครับผมไม่ว่าครับ หินนี่มันเยอะนะเดี๋ยวมาทำเป็นอย่างอื่นแล้วกัน โอ้ย โอเคนะ โอเคละ อ้าวอุดน้ำทำไมครับเอาออกสิเดี๋ยวจะทำเป็นฟาร์มเองตรงนี้พอแล้วแค่นั้นแหละให้น้ำมันไหลได้ โอ้โห ละเละเลย แกล้งเขาครับแกล้งเขาครับ มันนอนไม่ได้มันต้องนอนเป็นคู่นะฮะ เดี๋ยวตื่นมาก็แขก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 ตายหรอกครับ ดิน ไม่ทราบว่าคุณนะคะมีเมล็ดข้าวสาลีไหมครับ ไม่มี อะไรเหรอ SOS โอ้ยพี่เจ็บปุ๊บมายุ่งอะไรด้วย มาต่อกันเลยครับ อ๋อ เลื่อนมีหนึ่งหัวใจ โอเคเข้าใจครับตอนนี้เราก็ ตกอยู่ที่น่าลำบากมากๆเลยอะ มันบอกไม่ได้วะ มันเยอะจัง ว้าว อ่ะเราจะ มาขุดเหมืองกันดีกว่านะคุณฮาร์ด แป๊บนี่หมายความว่าอะไร โอ้ยอย่าเลยครับไม่ดีมั้ง ไม่ต้องเลยเราเล่นแบบถูกทีสิอย่าขี้โกง What the fuck ไม่บอกครับว่าผมเจออะไรไม่มีอะไรหรอกครับก็แค่เจอถ่านนิดๆหน่อยๆ มันคือเหล็กนะครับไม่ใช่ถ่าน นี่อะไร กรวดนะฮะ โอเค เราเจอของไม่ดีเลยโชคร้ายมากๆครับ โอ้ยโชคร้ายมากๆเนี่ยแม่งโชคร้ายขุดที่กวดแม่งเอ้ย ไม่มี ว้ายพังแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอ Take me there. โอเค เช้าแล้วครับคุณอาร์ตเย้วันสดใสของเรา มาปลูก เดี๋ยวเรามาปลูกข้าวกินกันนะคะเพราะว่า เดี๋ยวไม่มีอาหารนะฮะ มันก็เช้าเลยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณ30 นาทีผมก็จะขอลาตัวไปก่อนนะเพราะว่า ตอนนี้ฝนตกฟ้าผ่านะครับระวังนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกคน ช่วงนี้มันขึ้นหน้าหนาวแล้วนะมันก็อาจจะมีมั่งแหละ เดี๋ยวเราก็มา <laughs> ลืมมันเหมือนกันครับอาวุธแต่ละอาวุธ ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะครับก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับไม่มีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> มันไม่มีอะไรอ้าว ทำไมอ่ะ ฆ่าตัวตายทำไม เดี๋ยวเราจะมาหา หอตกโอ้ แหมลูกไม่อยากหิวอะดิ <laughs> ไม่ว่ากันครับ คงไม่มีแล้วล่ะ อันนี้คือวิธีรันนะฮะรันมันก็จะแบบประมาณนี้ครับ คือแบบ เราจะเอาให้เคลียร์เกมเร็วๆคือแบบมาถึงก็จะหาของมาถึงก็จะหาเพชร มาถึงก็จะหาของดีๆประมาณนี้นะครับ จะจบคลิปเลยดีไหมครับคุณฮาร์ทครับ เหรอ ไม่มีอะไรจะพูดนะครับก็ ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆครับก็เดี๋ยวเล่นตามปกตินะฮะ ขอเลาะดินไปก่อนเดี๋ยวเอามาทำฟาร์มได้ อะไรล่ะ เออ แจ๋วแจ๋วได้สองเตียงแล้วครับ จะจบคลิปเลยไหม มัน21 นาทีแล้วนะ จบคลิปเลยนะ มายืนพร้อมกันหน่อยครับว่าวันนี้ วันนี้ของพวกเรานะครับ เราก็ขอ ลาตัวกันไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ คลิปหน้ามาเจอกันนะครับ